โอ้เดี๋ยวไป ให้อาหารไก่ เจ้าแก้วรอดฟ้ากัน โอ้ รั้วท่านชาวฝรั่งเวิ้งเลย โอ้ โอ้ประทีปโคมไฟ ผ่านครั้งไรก็สวยงามขอถ่ายเอาหน่อยนะครับ โอ้สวยสวย โอ้รั้วเพิ่นเวิ้งนั่น ทำไมมันโผล่ออกนั่น หมามุดเลย โอ้ แสดงว่าต้องมีหมามุดนั่น โอ้หมานี่มันหลายนะ มุดหัวเพิ่นนะ หมานี่ไม่ดี หมาดีก็ดีนะหมาไม่ดีนี่แย่นะ เดี๋ยว ให้อาหารไก่ก่อน เจ้าแก้วรอดฟ้าหอยมัน โอ้ หอยมัน มาลุยมานั่นก่อนเฮานั่น ว่าเฮาตื่นเช้ายังการมันอ่ะลูกอ่ะ แก้วรอด